พวกอังกฤษนั้น สู้กับพวกคาวบอยเป็นเวลานานแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษ และนี่ก็คือ พวกกลุ่มที่หนึ่ง เป็นนักรบอังกฤษมือปืนข้างหน้า พวกเขานั้นมีฝีมือเป็นอันเลื่องลือ จัดการพวกคาวบอยได้หมดมาก จัดการได้หมดทุกแบบ ถึง ถึงจะไม่ค่อยเก่งมากนักแต่ก็จะมีฝีมือเป็นอันเลื่องลือ ด้วยปืนคู่นี้ เป็นปืนประจำตัวของเขา กระสุนรีโหลดเร็ว พุ่งเร็วมากเพราะว่าปืนนี้เป็นปืนของสมัยเก่า ส่วนนั้นก็คือพวกคาวบอย แต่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  จนวันหนึ่งนั้น พวกเขานั้น ก็เห็นคาวบอย แต่ พวกคุณคิดผิดแล้วพวกมันนั้นยกลูกพี่พวกมันมา แต่ว่าพวกเราก็มีเหมือนกัน พวกเรานั้นไม่ยอมแพ้พวกมัน จึงยิงพวกมันบอกว่าอะไรรู้ไหม เออยิงมันยิงมัน เออยิงมัน ว่าลูกพี่พวกเราจะไม่ไหวกันแล้ว เออฉันจะยึดผลนี้พวกแก เอออย่าอย่า และพวกเขาก็ได้ตายกันสิ้นซาก จนวันหนึ่งนายพลได้เห็นศพของลูกน้องเขาที่ตายกันหมด และ คืนนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้น หัวหน้านั้น ก็ได้สั่งให้ ลูกน้องนั้นยิง นายพลเอกนะคนนี้ ส่วนลูกน้องก็มาแต่รองหัวหน้านั้นเสียชีวิตแล้ว ก็ ยกแผ่นดินอังกฤษให้พวกข้าซะ ไม่นั้นพวกแกตาย เล่นมันเลยไหมครับลูกพี่ แป๊บก่อน ฉันจะลองเจรจากับมัน ฉันไม่ยกแผ่นดินอังกฤษให้แกละไอ้เจ้าพวกคนชั่ว ถ้าแกคิดว่าแกจะสู้ฉันได้ก็ลองดู เฮ้อฮ่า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  ยิงพวกมัน ยิงมัน เออ ยิงมันยิง ยิงมันเลย ย่า